อันดับแรกเราจะมาใช้ เลื่อยตัดก่อนนะครับ เลื่อยการจับเวลาก่อนนะครับ การใช้เลื่อยตัด ได้เวลาประมาณ 9 วิ ถ้าใช้เลื่อยตัดมันจะเป็น ขุยออกมานะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาใช้เครื่อง ตัดท่อ pvc นะครับด้วยการจับเวลานะครับ การใช้เครื่องตัดท่อ pvc นะครับ จะได้เวลาประมาณ 3.93 วินาทีนะครับ ตัดออกมาแล้วจะเป็นความเรียบมากเลยนะครับ ไม่มีขุยออกมาด้วย ข้อดีของการใช้เครื่องตัดท่อ pvc นะครับ จะทำให้ตัดท่อ pvc ได้เร็วกว่าใช้เลื่อยนะครับ และเรียบกว่าการใช้เลื่อยนะครับ